อันนั้นเมนนอนสดนอนเฮียอันนี้นอนไพ่เหมบอกม่นแมนเมนตี้เบาคือชิเม็นนอนไพ่นอเนี้ยวะเออลองเกลืออันนี้ก็นอนไพ่มันนฮัเป็นอันนี้เย่าไปแตะมันแม่แตะวะบละอันนี้มเดินเรงนั้นเหรอเออเซี่ยวแล้วกระป๋าดเลยเอาแตะแล้วเป็นมันเน่ามันี่คันเาแตะแล้วมันสีดำแนวนี้มันบุปเปียนวู้วว โต๊นี่แตกตุ้มเลยทุกคนไม่เป็นไรอันนี้ยังพันซุปน้เหอนึ่งละอันนั้นหรอเออนึ่งกระดต้มกระดแล้วแต่สุดพูดสตดมาต้มมาได้ต้มเหมือนนเนาะบเอาุ่มหรอเออแ่ดูแค่นอืมนีทุกคนเราจะแกงนอโถงสู้ไอทิปกินเนาะ แทนที่จะคาบได้ชาใกล้เลยบอแกงนอได้ทิปมาอย่างเองแกงนอเพิ่งกินได้หมือนกนนะไม่แล้วไม่เซตไหนแล้วนีคือดอที่ไปทิปไปหามาะอหาเมื่อกี้นี่หาเมื่อกี้นี่อ่ะเอาเชเบัสน้อรแม่ก็มุมคมมีแล้มีแอจัยูสเวอร์อ้าวคุณม่ตอนไหนปูกเอาีนวนะ ดีดีว่าต้องซื้อปลูกมันก็เป็นเสมอเป็นเลยเนาะอีกใบหัวเนี้ยมันตายแล้วมันจะตายหัวมันก็มันก็สะเพรอสะเพรอะแค่ั้นแหละแล้วเขาโคตรน้ำก็คือมันมันจะกินตลอดปีเลยก็เออเอาเสมอเอายี่เหงื่อเขากบบอีกอยู่างหนึ่ถ้ามันเป็นน้ำแบบอยู่บ้านเพ่อดีรถบมีพวงหนาเต็มถ้าขยันอ่ะติมีไรวะไรให้ไรวะเต็มหัวนีมันตายแล้วมันตายมันบริปลูกได้เลยปลูกก็มันก็ตายได้เสมอได้อยู่แต่ว่าเขาต้องถ้ามันมันมักบงซุ่มๆน่ะผักอันนี้มักบงซุ่มๆ อยู่แต่กาสิบองานเนาะเเ่ออื้อไที่มารเกเขาเบื่อคุณอมากกตเขอไี่มาิเก็เขาอ้ไปกตาบื่้ีารกตเอาน้ื่ออ้ี่ารกต่อื้อ่มาน้เาอ้ารก็ตบื่อคุื้ํากิน่อื่มารก็ตาบ่้ำไปทมาอ ีงนอแม่นมี่มังนอดนี่เราบอกมังนอดนอตะกี้งามงามยอดมันนะเดี๋ยวนี้มันจะตายละฮอดยามมันสิตายเลยดิเจ้าก,ก็กินวะกินมากมากนี่ทางนั่นร้อนมันมักล้นนะมัมกกินเด้ี่ว่ามันคือใหญ่ได้หลังเราอยู่โขกกันอุ๊นี่เอาน้ำตัวนี้มาล้างเสร็จตัวนี้เอาไปอย่าให้เสียกินน้ำล้างโขกกันวะแ่ เอาติสาไปน้ในมมีไมักเนาะน้ำใโสแต่พวกมาอย่านกินตลอดได้เีอเียะหีก็กินชอบป็นบกวนนะจะลบนอูเนอะเียทำไมยังอยใส่อีกว่าน้ำน่ะแลบ้าสมอน้ำคุณกนเลนะคุขนาด ตีไงหนึงเลยก็อบบุกคุก็เนาะเคยน้ำปลาแดงกันนะอ้ยดับเบิ้ลเดียวเดี๋ต้องสลดน้ำปลาแดงต้องสลัดนี่ก็ได้มพราะเด็กก็คือหน้าทนพ่อค่อยโตนะฟาลมแหงเทแหว่าทุกเทแค่ไหนถามใจดูบ่มีเงินขัวได้ยังเงินอืดมั้ยเขาไปได้ดีเดี๋ยนะอีกไงหนึ่งอีกไงนึ่งไม่ไล่นะ อูจะแต่งในมือนี้นะก็ะพอกินได้อยู่ก,ก็ลืมรักเอาอันซุปปากๆมาหนนี้องเอา,นาเนาะแดงกินโมลืมได้ีแล้วสคุณขนาดเลยนี่แด,กดงกับพอล้วปะอก เอองอไดมื่อนี้มื่อนี้มีอทิปแล้วกะอูมาแจมพี่พี่อูบบวบเออมีใส่เนาะเบิ้งเบงดูแก่มาแล้วโอ้ยอันนี้เอาเอาบ้ากันพิงติดกับชิเด้อเน่เน่ตอนนี้แหละสึกว่ะพินติพักอันนี้เอาตอนนั้นกุเอา ตอนนั้นกูมาเอาอ่อยอยู่นี่เลยคือสาะกูเลยพาแม่กูเนี่ยเอ้าไม่เห็นนะทุกคนซอกไม่เห็นไอ้พ่อเขาถงเม่ผักอันนี้เออแปงมากเลยอือเออแปงมากเอาเทียววะนี่สวะนี่เด็ดแน่ๆโอ้ยแมนบอกอืออือป้าบากเหงาเหงาอืมกินผักอะไรอย่างเงี้ยเลยนี่นะมึงเด็ดเอาตัวอันนั้นมาเอาทางป่ามันนะกวจะเห็น เนี่ยกุนี่คือพักขะแเงีขะแงยงป่าแต่เราเอามาปลูกก็เลยเป็นขะแงยงบ้านจะแต่งกินต้งมาโอกมาหา่าอยู่ในป่าเลโอ้มันหยาดลงแนละ้วอือมันมันอยู่หอมดิะนะอ้วนเนาะอ้วนหอมขนะดเป็นไรกับหอมไอ,มอม้พ่อบอกพอแล้วเนะีะยว่าผักอะไรเอแปางมาขนาดนี้ ปักไรเลยเขาจะสั่งตัดดิบบมีละบวกแก้มละเซมังเพชรอันดิบโดดไปเนาะเออ,อนี่คือพับขยนอ,อขวบ้านบ้านนะทุกคนบ้านของริง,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 งบ้านม,มากบ่บบมีเหนินัวเอันนี้เขาไม่เรียกว่าเหินขวบัวติดดินมึงล่างดีเด้อมึงเด้ดอ ซ้อมก็จริงมาลองบอกจะเป็นต้อนเป็อต้อมนเอาไว้ก่อนสินะอ่าแกงหน่ออร่อยของน้องอ๋คืออะไรคะอ่ายินโประตูเซโนยแซฟโนยเซไลเซไลมันควรจะมีโซ่าเขาโสโซัยจ่แบบะแบบ่แบบว่าใส่่าไรก็บบพอแกแล้วเนาะ จะไปอันนั้นน่ะกิน,ข,น,น,กนข้าวป,ป้าไม<อ>่ให้อะไกับข้าวเพกินในป้ามันคนลรารีฟิวกันรีอิวคนเราฟิวกันคนละเรื่องเจ้ายของกับข้าใจเนาะแต่แต่กี่้ะกินอยู่ขั้นดีๆอะไรเนาะไปอย่างเราไปกินอยู่น้ำลำบากหรอป้าเอาให้มันได้ฟิวให้มันได้อารมณ์เสียได้หันกินอยู่ขนาดไหนะเอาไปให่อะไรกูโบโัวฟอเอาปลาไปปิป้งแล้วไปซ่อนกุ้งซ่อนปูซ่อนปลาใช่ไหม บาสิปปงจึงใจตีเนี่ยโฮูคือกันได้สูตรของน้องโอคำสูตรใตอนนี้มันงน้องโอคำนี่คนตลอดเลย <laughs> ย่าิดิมอน่ะเ <laughs> ขาเบื่อไล่ดิมอกเฟ็เทำกาแบบสดๆเลยวะเหมือนน้องรดนี่บนห้องทาเืือเลยนะเก็บรถมีทุกอย่าง กะแยงวี้เสิเก็บอะไรเดนนี่เก็บบักเพชรได้ไหมนะคือสิเพชรได้อหมคุณีโน่อืมเพชรเลยจะกระนี่นะถ้าเปรียบเหมือนผู้หญิงก็พี่ทิพย์ก็จะเป็นตัวไหนนะตัวไหนเนาะไอทิพย์นั่งอยู่หุนนน่นเนาะเห็นเนาะไอทิพย์นะเห็นนะอันนั้นทานผสมแน่นะเอ้ามีมาเพิ่มนี่ไงตัวนี้หรือตัวนี้ บ่ถึงจะเล็กแต่เพชรขี้หนูถึงจะเล็กแต่หนูก็เผ็ดนะคะคุณเลยจังไห่จังไห้มาอยู่บมสุดคุณผิวใสนะซองนี้ใสหน้านี้ใสเป็นละคนคุณพี่ทิพย์ทำอะไรเขาทำงานอันนี้เพราะว่ามันเต็มแหละสัญญาณมันออกแต่ไม่ค่ยแย่แล้วเนาะ เน่าเอากันคลิปออกเบอยากลบมันเบองนาอูล้วตัดไปที่นาเอ้ยเอที่คนละฟิวเลยนาอูบานมากีมาสิยอว่างานเต็มกระดงเต็มจอกเลยแม่เนาะแม่เยเแซ่บได้่ามันสุกแบบนี้นะแล้วเธอจะแย่งมมมันมันเรื่องประธานมันบอก อันนี้คนบค่อยกินนี่นะแล้วมันลน่นเข้าไปได้เบิร์นเอามาให้เข้าคือคำแย่งมีดไปแล้วเด็กบวก มากดันมีก wow, ็มีอย่างเดียวว้าใหญ่แฮ่มันหลวกปากเลยอือเด้อุาอ็นมากมากได้แกงแล้วหวอายเอ้นดูมากเขามักแกงด้วกระปุกน่ะเคยกินี่นคืว่าเส้นกระปุกท่างสองอันใช่ปะใช่บอกสองตัวเออแคบ ทางใต้เนยข้าวแขวนนก็รถแกเมีกระปูแกงกระปูแกงไส้กบสบไส้กระปูอะไรแซบก็ผิดไสกบอันนัน่ใช่บเสไส้กบเออล้วปูเคยจินกบแห้งตีกบดิบนี่แหละแม่นเสบอเป็นใช่ปะ้าก็เป็นเลยนอไทยใต้ข้าแกงกระปูมึงเดี๋ยนี่ยูโหดไจ่ายเส้าต่กายเสปะ ปู่บ่แม่นปู่พ่อก็เอามาไว้ตามตุเอี้ยนตี้มากินโดสองตวหนึ่งตามนี่่หอตวนี้นยนะเอาเี้ยเี้ยกินปู่อ่ะแมนลายเทลายว่าสองตัวใส่มาเลยแข่งข้ามน่ะฮักโอเคยังบแกมสแก่ทม ใส่เลยนะบราต้องแก้ทิมน่ะโบนัส,สิแก้ออกก็อนามันซื้อคนราณเหรอเออไปกินกับผู้นัน้นโชคดีใส่ซะใส่ซะใส่ซะเจ็บเจ็บมือมอั้งคะหยบร้อยวิญญาณมันวิญญาณปูได้น้ำแห้งเลยซิมซิมแล้วมือเ,เป็นไปอลย จ้างบูมีเป็นหน่วยอืจะกินยูวรดไอยูอืใส่ข้าวคั่วได้บเาทุกคนแต่มันลแต่ไมันวานวมันหอมหมเพราะมันซุกเลยมันเดือดสุดองูดมันแซตไ ร้ายแตงรแตกมแองไปน์นนเลือกเลยเด้เพ่มเข้าอหน้าเขาป้าอือมันบริสุทธิเดียวมันบริสุทธิ์หวานอืมหวานส้มอันนี้หมกเชศอันเพชรแหงพชรแหงบริบริอันนั้นดิี่นี้เลยนะมันซุปเปแงหือีบ้ามันจีหือีบบ้าเนาะเมนใสียงอีน้ำป่าหรือว่าเกลืออันนั้นเอียงซีอิ๊ัว แป้งน,นวัวแป้งน,นวัวนัวใส่น,น้อยเสกน้อยสเศรีเศรีเขียนอะไรมาเขียอย่าใส่เยอะนะอืมเค็ดแก้วเบิง้งอืมแก้ที่เราเก่งน้อยเนาะซิมเบิ้งเป็นจังเด็ได้มาได้จังเราจะใส่น้ำปลาไอ้ข้าวบะใส่ยาบันเดียวอืม,อ,มอือเราจะบอก ตักใส่น้ำปลาเข้มยังไม่ได้คนตักใส่บอนะทมเอาสมครแล้วได้บ่อแฉบเลยเขาคว้ติอ่อยังเบ็ดเนะหัวเลิฟหัวเละฟักแยงหัเด้อลงแล้วัาแยง น้ำแห้งกระแดงเลยแกงหน่อที่ว่าแน่มีแท้ความแซ่บของซันเดยไอีทีปแกงหน่อมอนี่ถึงกูจะอยากแค่ไหนก็ไม่กินทีเบ่งแล้ววันนี้เนะไปไปาะเลยล่ะอือมต้นหญ้ประคุมชิสูเราจะไปกินข้าวปลากันเด้อวันนี้นะ กินยู่ป้านเดี่ยวนแม่เขาสิร์ฟอันกินข้าวป้าเนี่ยฮาเอาห้องกินไปกินยู่ป้าไปกินยุ่วอะไรกินยุ่นนั้นก็คักเลยมันเย็นเลยกินให้กคักเลยเย็นดีดูสิดีทุกคนเสร็จแล้วนี่นี่ไปเขาจะไปกินข้าวนอกบ้านกันข้าวเค็มเอ้ยทิปมาทั้งทีเขาต้องพาเพื่อนไปกินข้าวนอกบ้านข้าวบ้านคนอื่นกินยู่เรื่องบอกเลย ยังมั้งะยังดีอยู่อ่ะเออกินลมทรมบิวของแท้นี่โอ้ยเย็นดีเอย,ยห,หลดอกไม้หน,น,น,น้อยพกนะพอแกงอืมแกงนอเดี๋ยวันนมักนอดอันนี้เอทิพเจะมากินปิงซีนยอ่อ โอ,เอ,อ้เป็นยอดส้มมันลายอย่างเนาะเมืว่วาเลย <c oughs> ประแห่นสกินทุกคนนี่คือบริเวณบ้านน้องรถเนาะอันนี้นหนูไม่ใช่ไหมเลี้ยงน้องเอ,อ,เอ๋อปะอือเลี้ยงน้องเขามันจะออกถูกปีดด้วยเนี่แน่นมันจะอือมันน้อยเพราะมันปลูกแกงสองสำแหนีงนึงนี่เนาะทุกคนปลูกทุกอย่างเลยเนาะ

มาเด็อ <One> ก <input> ินแกงนอไม้หาไอ้ที่กินข้านอกบ้านเนาะางบ้านทางบ้านถ้าวนอไม้่มันไ่ที่เากินไม้ทเนาะจะแซ่บยู่ในน่วเนาะอันนอไม้นี้เัน่อไม้นี่่ ร้อยไผ่สาตาจิตไม่ๆๆจ้บะบเขาไหมลานน้อยเฮ้ยถ้ากินละเมอจะทำแม่ปะตามปู

เคเคลื่อนเลยเคน้ำมันกระทะเคยน้ำมักระทาเหรอเค่อปิหน้าปบาได้จุขห้าแต่ยู่ขนาดเนาะเยนทีไรได้เลยค่ะกระทาเหรอผ่ากาไม่อันหรึงไม่เคยเบิ้งเนาะถ้าเราครอบลงไปน้ำตาลละวั้ล ขัดพูดด้วเนาะอะไรนะเป็นูอ,อืมนดี๋นี้เานมะพราดเลือดจ้ะรมันเป็นสุกบบนี้ม่เลือดเป็ไงมันมืดแล้วเมื่อคืนบมืนะ่านไม่เห็นเลยไปค้่นเะนอนนอนเนี่ยไม่กีว่วันโตไปนอนไดนเมน่วนะัน เ้นีนิำตกจยนีิมพเานินงาไ่่เยบางเงาี่วสี่หมื่ม่หมดิมพเาข่ากันเริ่มมเลยหหางมาบ้งพเบื่อดลยเปลี่ยนหน้าจอเลยน้อยเสิดสับเทีนทองคุ้น อยูจ่จากเมเทนเลยขึ้นเปหลกฟ้าเดียวเปจ้าวท้าเอนสี่สาวสี่สาวไอค้คนหนึ่งเอ้สองน้องสองหกคนผู้ส่ายจ้นึงเขาดะหลกอาหกคนที่จะคนจ้าวจ้อสี่คน

ันแไปบุญตะเกานะนี่นะมน้หมกไก่เลไปดูสเรื่องที่นองก็ีน้องเงินรีนได้ีไปีนเอาเบิร์ดผูตยี้เงินเบิดิสาไอที่ตอนสบายบุญเนี่ยบอยังไงน้อยรืนทีดำดแล้วก็ต้เตบเต้เดบุญนั่นแหละเนาะจมิเลยนะ แม่มีเงินให้สิหาที่ผ่นปั่นกับน้องบูแลสห้กินแท้กินวะ่ก็ดกินดิ้องใเห้ยังเปลือใหมพีูเอ้ไปเอาสติกเกอร์สองอันนั่นนี่อันเู้สติกเกอร์เด้ดูอันออยูัาเออยูหีมอนั่งยูสโนนั่งยูต้นไม้เนี่ยแหละไอทีาเบียดมาเออเดไปเสรละฮูกูนะเดี๋แม่เก็บทิมมึงอ่ะคเมดเห็นละ ที่สบายให้สิแหละใคระเออเออที่คานนี่แมนิดกันได้เทานี้อีกเลยนะกมีท่าเดี๋ยวมาอีกวะมากล้านเลยาเลยประจำเลย่านี่ว่เขาก็เหตุได้ท่าที่่นนแล้วก็มีท่านี่อ่ะมัจะ่กานเิดลยแต่ก้อนแค่หมูแล้วทำไปแล้การไล่คนแต่ก้อนมีก็ยี่ียงนะอีก็พูดเด็ก็ะียงคือิ ใบยี่ส่งผันเหรอบปกินนังได้ถ้าไปานก่อนละไหเลล้อีกสมัยตะกี้เดี๋ยตะี้าไม่มีแต่ิได้ถ่ายหรื่เปล่าไม่ีปใ้คเจไถาเลยได้โรศัพท์โทรับมาอะยนะสมัยตะกี้ชิไล์อ้สมัย,ะมมยตะกี้นะ่นะ หาหนัน่คไขหุ้มไปละอันนี้แหะเข้ามาเฮ็ดน,น่ะใช่ดีแท้ดีมากว่ามาเบิ้งนีะะ่ยังมดอะไกอไม่ันเอ่ะแต่ไ,ไม,ม่เงินหนึ่งแ,แม่ไปโยแม่ไปเกี่ยวขาวไปไปำหนอยังมเงี้ยจะเ,เ,เกี่ยวขาวต้องยำบ,บุญาะ เขาแก้งป่าขาไปแม่ว่ามือสิ้าสแม่ิม่แกงป่ามีแต่เบสาไปแห้งแกงป่าอะไรขาไปยุ่นเขา่าเท้าได้ไปกิไทยเขาอนีไปคลายเสือเขาต้องไปแต่เบนเนี่ยอาจักรวาลจนไหลรนสกมีวอรดแอมาได้ใช่ไหมโทรสับน้องเน่าวอดแอนาะ ดังท่านใไ้รถไปเลยวะมืออื่นเนาะอีรถเออผมกำลังขึ้นพักกระเดาขกระเดามาอีรถไเปตตาลาอีรดไปตลาดมาเฮากำลังเปตตาลาพพาแม่ไป่เป็นจริงอีโดเนี่ยกันใจหูพวกกันเอ้ยเราไปพาอีค่ายพักกระเดาไปมาย้อนถามาไม่คะเก้าก็ถามว่าเป็ถามวป็ข้องเงินพู้เดอมหูเลยคือล้นวาเลยขาไม่จืดอ กูม่พ่กันใช่กูมังมีอ่ะเออก to <together> ูม <od> oh ีเงินอ่ยห้าสิบแหละกูไปกูช่้อได้เอาเครื่องไปเอาคันทมบังเือนไปทางเถือนได้บอทางไปเลยบังไปปงเอันบังคันทมไปหลพระเอื่นหนึ่งอ่ะนะเอนองตาไปเลแม่ร้านอะขึ้นไปซื้อน้ำมันในคองมาชิมมื่วากินเลยแต่นอนก็ซื้อตำเน้อมีอิดมาแจกตะวันเคยมาแจกเสื่อ่ะ ่อยังเห่ะชาวนที่บ้านนะเอาไปแกกวแลก็กไปกับบ้านกูไปแกงกอาวกูไปสาวมือกูไปทุกทิศเลยทุกมือเลยนะแต่แกงก้างบอแก่อันเจ้าชาวบ้านไปกงก้ากับห้าสิบห้าสิบและแจอันที่นอกเพิ่งจะถ่ายีกงก้กลุงพีนาเขาเจออีปองไม่ใช่องเจอได้ไม่จ่ายองนมันไป่ายอัน จืดกล้วยไอ้น้อกล้วยยังก,จก็จื้อกูไปทักมันเองเนาะไอที่เนาะเอ,เอ,เอ,เอื้อผู้หขาผู้เฮาไปทักกันเน่เขาว่าไอที่ว่าเจ้าจผู้ก็ไปทักเลยไปทักก็แม่นมันแท้อจุดอะไรแกงก้องอะไรมันท้ายเขาไปเจอมันมือเดียวแล้วมือต่อมาเขาไปเขาซอกมันโมเห็นมันมาค่ายละม,มือเดียวมันเจอมันมือเดียวมันเลยไปซื้อทำไมซื้บบอมาเอกเขาชาวกิโลแต่บ้านนอกให้แกงก้องแบบปลาสองปลาถางพี่ปะลูกยูปลาถางโอ้โหต้นเกลียใกล้ไปค้ณแม่ใกล้กอกไป ไปแลแต่ละการที่หาปกบอกไัอใส้ใส่กินมาเยอพอแล้วนะแล้ววันนี้ไปอ่ไปแล้ววันนี้ตัวแมว่าไปอ่าแตตาดเนาะแม่วห้าแล้วกำลัง้ิมากำลัง้ิมาสาฮอตเนยตัดตัวบบเปียกับบครับโดดแมงมาลงน้ำอันทางที่ไปทางแง่กัน ทางเนี่ยพวกเจ้าชีอันไตบริจาคเครื่องมันมีทางขึ้นไปน้ำเลือกเดี๋ยวนีเทียแเทียนน้องเฮาได้อันวัดดูลวงแม่พะนะพากระยางลงไปกองคั่วฮนในจุ่มน้ำให้มันเปียกหอมว่าหัวมาได้บัะนี้มาแม่ก็จะเลยมาไปพี่จนเดือนนึงพี่ความไปแตกอ่อแม่คอยหูเป่าไม้ได้เป็นคนเบาที่บอกพี่มินลองหูก่อนนะเอาหูแล้วเอาหูเขาไปแล้วกพะว่าแม่กลัวมันบุหู

นสิลนเดียวกันน้ำต่วแล้วสองลูกสองะดิลูกยังกสะตจ๋มะตาเจ๋ยยู่อันบ้ตดนอเมื่อกี้นี่น ดูดูบ้านสกอตแม่แป้งกอตนอนเด้อไม่ใส่เสื้อ,อบุที่จริงเขาริเ่ายเลย <c ười> แต่ว่าคนอื่นนะเขาวันแบบใส่งามยังไงว <c ười> ใส่ครับนี้ลอ,อกแต่ลอ,อก,ก <c ười> ตัวเองทุกมืออยู่ทีเดี <c ười> ใส่ครับดีลอ,อกตัวเองบอกคนจื้อไอทิพขนาดนั้นเท่าคนน้อยเขาดีกัร เลืเลือดเบเอากล้อตอนที่แรกกับตอนนั้นเรคือกันเลยนะี e อ o r e อาร์ทแก๊มดเลยอันนี้ก็ส้มเขาก็มิดเลยฝีมือไปทิปแกงนอของฝีมือของน้องอูไม่ขายเสือเบ่ยากเข้ามากินแบบนั่นเนาะปานๆานแล้วทุกคนเชลกับเบือเบือยังจะอัน ปินนั่อนเปนัเพ่ราบ่ยา,ากเาบือบัซีนี่แั่นย่างน,นี่นี่ส้มสมันนี้น่ีนกับเบิดนะป่าน,นั้นเพกับาบ่ยา,ากกินอยากบ่เบิร<บ>์ดเบิร์ดเดนได้กินแล้วมันแซ่บแซ่บเลยแก้าไหม่อนๆนั่นนี่ด